สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นกมาอัปเดตต้นพริกนกนะคะ เป็นไงคะ สวยมากเลยค่ะและดกด้วยค่ะ สีแดงเยอะเลยค่ะ นกไม่อยากจะเก็บไป คือตอนนี้ยังไม่ต้องการนะ ก็เลยปล่อยให้เขาอยู่บนต้นของเขานะคะ คือปีนี้เนี่ย พริกสวยค่ะ คือสวยเกือบทุกต้นนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดกมากกันเพื่อน คือต้นพริกเนี่ยเราก็ต้องดูแลนะคะ ต้องใกล้ชิดกับเขาบ้างนะคะ มันตัดแต่ง นะคะ คือ ต้นพริกก็เหมือนคนนะคะ ถ้าไม่สนใจเลยเขาก็จะ หงอยเหงานะคะ ถ้าเราหมั่นดูแล ใกล้ชิด จับต้องนะคะ เขาก็จะดกนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดก ดกมากค่ะ ปีนี้กินไม่หมดแน่นอนค่ะ แต่ปีที่แล้วนี่แย่ค่ะ อากาศไม่ดีนะคะ แห้งแล้งมาก นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็ ติดเกือบทุกช่อค่ะ นกให้ดูกระเพราบ้านนะคะ ตอนนี้ทำไมเขาเขียวนะคะ ก่อนหน้านี้ทำท่าจะตายนะคะเพื่อนๆ คือนี่ค่ะ นกจะเด็ดนะ เด็ด ดอกนะ เริ่มมีดอกเนี่ย นกเด็ดทิ้งหมดเลยค่ะ ถ้าไม่งั้นเนี่ย ออกดอกมาเนี่ย จะแห้ง แล้วตายไปเลยนะคะ มีเวลาก็จะเด็ดทุกดอกค่ะ ไม่ให้เขางอกนะคะ ถ้างอกมาแล้วไม่เหลือค่ะเพื่อนๆ ตายหมดเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องหาต้นใหม่มาปลูกนะคะ เสียเวลา เราก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ เด็ดนะคะ เด็ด แต่ก็ไม่ใช่ว่า ทำได้กับพืชทุกอย่างนะ ต้องสังเกตนะว่า อันไหนทำได้ทำไม่ได้นะคะ อย่างเช่นกะเพราป่าเนี่ย นกเอา มันมีต้นใหม่ขึ้นมานกก็เลยเอามาปลูกนะ นกก็พยายามจะแต่งให้เขาเนี่ยแตกพุ่มนะคะ ดูนกเด็ดนะเพื่อน เด็ดแล้วเขาก็จะแตกออกแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มนะคะ เราจะไม่ทำให้เขาสูงมากนะ เหมือนอีกต้นหนึ่งที่นกตุกปลูกไว้ที่ต้นใหญ่อะค่ะ อันนั้นก็ คือได้กินตลอดปีค่ะ ได้กินจนกินไม่ทันนะคะต้องแจกเพื่อนๆนะคะ อันนี้นกก็มีปลูกคาวทองเอาไว้นะคาวทอง ไว้กินกับลาบอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยต้นที่นก ปลูกเอาไว้สำหรับ ทำอ่อมทำผัดทำ ลวกจิ้มน้ำพริกนะ กำลังสวยค่ะแบ่งขยายนะคะ แล้วก็มีพาสลีย์นะคะ มีอยู่หนึ่งต้นนะคะ ก็งามค่ะ และนี่ค่ะก็คือ อันนี้ก็คือ โหระพาฝรั่งนะคะ อันนี้ก็เกือบจะตายแล้วนะเพื่อน <coughs> นกก็เอามา เด็ดนะคะมาตัดแต่งนะแล้วก็ เด็ดใบที่เขาไม่ดีทิ้งไปแล้วก็ เด็ดดอกค่ะ เนี่ยค่ะดอกกำลังจ่อเงี้ยนะคะนกจะเด็ดทิ้งหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละนี่2 ปีแล้วนะคะต้นนี้นะ2 ปีกว่าแล้วนะคะ ก็ยัง เก็บไว้ได้กินนานนะ นี่ก็คือต้น มะกรูดของที่นก เลี้ยงเอาไว้นะ ไม่ให้เขาโตนะคะนี่10 กว่าปีแล้วนะคะเพื่อน10 กว่าปีแล้วนะคะ แต่รุ่นนี้ใบจะเล็กค่ะเพราะว่าปีที่แล้วแล้งมากนะคะ จะเก็บได้ประมาณ2 รอบต่อปีนะคะเพื่อน วิธีการทำไมถึงกินได้2 รอบต่อครั้ง นี่ค่ะ มาสังเกตตรงนี้นะคะ พอเห็นใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อน นกจะเลาะนะเลาะหมดเลยค่ะเลาะใบเก่าทิ้งหมดเลยค่ะ คือไม่ให้ทิ้งหมายถึงว่าเอาไปให้ใครหรือเก็บเอาไว้ในช่องฟรีซนะคะ เอาไว้กิน ส่วนใหญ่นกก็จะเก็บที่ต้นนะคะนกก็จะไปแบ่งเพื่อนๆที่เขามีร้านอาหาร หรือเพื่อนที่เขาต้องการนะคะให้เขาแล้วนกก็จะตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะงอกแตกขึ้นมาเหมือนอันนี้ช่อนี้นะคะ นกจะเลี้ยงไว้ไม่ให้สูงมากนะเพื่อนเพราะว่าพื้นที่เราไม่ใหญ่โตนะคะ เล็กเดี๋ยวเรา จะตัดแต่งเพิ่มนะคะแล้วจะคอยดูให้เพื่อนดูนะคะว่า ถ้าหลังจากที่นกเลาะใบออกหมดแล้วเนี่ยตัดแต่งใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะขึ้นมาสวยไหมนะคะ พอนกก็จะเพิ่มดินเพิ่มปุ๋ยให้นิดหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่นกก็จะไม่ค่อยให้ได้เยอะนะคะก็เท่าที่ <coughs> จำเป็นนะ เพราะว่า ดินของเขาเนี่ย <laughs> จะเต็มแล้วนะเต็ม โอเคค่ะ นี่ค่ะคือต้นมะกรูดนะคะที่นกตัดแต่ง เลาะใบไปหมดแล้วนะเพื่อน รอดูว่าเขาจะ เวลาแตกใบใหม่ขึ้นมาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่าอันนี้พอดี เขางอกมาแล้วก็เลยไม่ตัดนะจริงๆต้องตัดให้สั้นกว่านี้นะคะแต่ก็ปล่อยเขาค่ะ พอดีเขางอกขึ้นมาแล้วนะคะ แต่กิ่งอื่นก็คิดว่าจะงอกตามนะเพื่อนรอเวลาหน่อยนะคะแล้วจะมา ถ่ายมาให้ดูนะคะว่าเป็นไงบ้าง